Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me เผื่อใครไม่รู้นะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยวันเกิดมีนา อายุ ยี่สิบสี่ แล้วก็โตเป็นสาวแล้วนะคะเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันแอบแก่นะคิดดูดิปีหน้ายี่สิบห้าแล้วล่ะ วันนี้นะคะมีนาก็จะมา unbox นะคะของวันเกิดมีนาได้แหละก็มันจะมีบานที่ซื้อมาเองด้วยอย่างอันนี้ก็ซื้อมาเองเป็นแก้ว Starbucks สีม่วงซึ่งถ้าใครจะซื้อแนะนำว่าไม่ต้องซื้อเพราะว่ากินกาแฟมันคือแก้วกาแฟที่มีคราบกาแฟติดแล้วมันก็ล้างไม่ออกแบบจริงจังก็บอกตรงว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีเพื่อนเยอะนะแล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้ซื้อของขวัญอะไรให้เยอะขนาดนั้นปีนี้นะคะมีนาก็เลยไปช็อปมานิดหน่อยนะแล้วก็ได้ของมานิดหน่อยถามว่าเยอะไหมนะก็ไม่เยอะแต่จุกๆทั้งนั้นเลยคือมีนารู้สึกว่าปีวันเกิดที่ผ่านมามีนาไม่ได้ซื้อแบบอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันใหญ่ๆมีนารู้สึกว่ามีนาทำงานหนักนะก็เลยแบบว่าเอออยากให้ของขวัญตัวเองหน่อยอ๋อเผื่อทุกคนแบบเฮ้ยหน้าแปลกไปหรือเปล่าก็มีนาทำ vlog นึงไว้นะอันนั้นก็ให้ของขวัญตัวเองเหมือนกันนะก็คือไปเสริมสวยมาก็เดี๋ยวมาบอกนะคะว่ามีนาทำอะไรกับหน้ามาบ้างนะก็นั่นแหละถ้าคลิปลงแล้วเดี๋ยวมีนาแปะไว้ให้โอเคเริ่มอะไรก่อนดีเริ่มอย่างแรกก็คือเอาของเก็บไปก่อนทุกคนจะได้เห็นหน้าสวยๆของมีนาชัดๆอันนี้ไว้ที่หลัง เอาไนกี้ก่อนแล้วกันอันนี้มีนาซื้อเองนะคือช่วงเนี้ย ช่วงปีที่ผ่านมาหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมีนาค่อนข้างอินออกกำลังกายอ๋อแล้วมีนาขอบอกอย่างหนึ่งคือมีนาเป็นคนที่ไม่ self ในการใส่แบบเลกกิ้งหรือว่ากางเกงที่มันรัดรูปมากๆจะไม่ค่อย self มากๆแต่ส่วนใหญ่ที่ไนกี้ซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นแบบ ออกกำลังกายหมดเลย ก็จะมีเสื้อยืดไนกี้นะคะอันนี้สีดำเพราะว่าไม่อยากใส่เป็นสีสีเพราะเป็นคนที่เหงื่อจะกระแระเยอะเหลือเกินนี่ไม่น่าใส่เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะของผู้หญิงนะ อ๋อนี่ก็จะเป็นเสื้อยืดเหมือนกันนะคะนี่เป็นแบบผ้าบางๆนะออกกำลังกายเป็นผ้า dry fit นะคะทุกคนนี่ข้างหลัง detail มันแบบเออเท่ดีส่วนใหญ่เสื้อออกกำลังกายอ่ะมีนาอยากซื้อที่มันไซส์แบบเข้ารูปหรือเห็นสรีระชัดๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นกางเกงละสองตัวที่ซื้อมานะคือแบบว่าไม่ self มากตอนใส่แต่ใส่ออกมาแล้วเพื่อนก็บอกเออไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแบบคือมีนาคิดไปเองเว้ยนี่นี่นะคะก็จะเป็นกางเกงนะออกกำลังกายใช่อันนี้ซื้อมาข้างๆก็จะเป็นไนกี้เออมีนาจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือมีนารู้สึกว่ากางเกงออกกำลังกายของไนกี้อ่ะคือเนื้อผ้าของมันอะมีนารู้สึกว่ามันไม่ได้รัดแน่นหรือว่ายกกระชับแบบขนาดนั้นอะก็ลองดูนะคะแต่เนี้ยแอบลองใส่ไปแหละอันนี้นะคะมีนาซื้อมาเพราะว่ามีนาไม่ชอบลายเยอะๆนะแล้วก็มีหนีตาไนกี้อยู่ข้างล่างเล็กๆตรงนี้ใช่ก็มีประมาณนี้ส่วนไซส์ถ้าคนเผื่อคนแบบไซส์เดียวกับมีนามีนาใส่เป็นไซส์ M นะเพราะ S มีนารู้สึกว่ามันแน่นไปมัน มันตึงเกินก็จะมีประมาณนี้นะคะเสื้อออกกำลังกายที่มาซื้อมาใหม่รวมๆนี้นะคะสี่ชิ้นน่ะก็ ห้าพัน นะก็ใช้ได้นะอ๋ออันนี้มีนาลืมอันนี้นะคะมีนาสั่งมาไม่ใช่ตอน birthday หรอกแต่ว่ามันมาตอน birthday นะคะก็เลยเออเอาว่า ก็ได้อันนี้ไม่ซาสั่งมีนาสวยมีนาสั่งของ Uniqlo มานะทุกคนเป็นสั่งออนไลน์นะเห็นว่ามันเท่ดี คอเต่าเยอะ <laughs> คอเต่านะคะทุกคนนี่เท่ปะมันจะเป็นคอเต่าที่แบบว่ากึ่งๆแบบออกกำลังกายแต่มันใส่สบายทุกคนมีนาชอบ texture มันนะดูดิ เห็นปะเท่เด้อส่วนใหญ่คอเต่าของมีนาก็คือของ Uniqlo หมดเลย แต่อันนี้มีนาซื้อตอนลดราคานะ น่าจะเหลือ สี่ร้อยกว่าบาทมั้ง อันนี้นะคะมีนาไม่แน่ใจนะว่ามันหมดไปหรือยังนะ มันเป็นคอลเลกชันพิเศษนะ แต่พวกคอเต่า Heattech นะคะที่มีนาใส่บ่อยๆนะ ช่วงนี้มันไม่มีขายนะ เพราะว่ามันหน้าร้อนนะ ก็น่าจะเข้าอีกทีช่วง autumn winter เลยทุกคน อันนี้มาที่ของขวัญที่แบบเพื่อนซื้อให้บ้างดีกว่า คนนี้นะครับก็คือเพื่อนสนิทมีนานะ ซื้อแก้วสตาร์บัคให้ แล้วก็มีการ์ดด้วยน่ารักแต่ว่าไม่อ่านให้ฟัง อันนี้ลุงเพื่อนสนิทมีนาซื้อมาให้นะคะ น่ารักมาก แต่ว่าตอนนี้มีนายังดูดหลอดไม่ได้นะ เพราะว่าไปฉีดฟิลเลอร์ปากมา คือมีนาเคยคิดจะซื้ออันเนี้ยช่วงที่มีนาเข้าโรงพยาบาลอะมกราแล้วดูดิ แล้วแบบเพื่อนไปซื้อมาให้ เออ แล้วก็ให้ตอนวันเกิดน่ารักมาก อ๋อทุกคนเดี๋ยวมีนาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหยิบแก้วมาให้หนึ่งอันนี้คลิปนี้ลงหลังที่มีนาให้ของวันเกิดมันไปแล้ว นี่ แก้ว Starbucks อันนี้น่ารักมาก อันนี้จะเป็นแก้ว เอ่อ รู้สึกจะเป็นคอลเลกชันที่เกาหลีนะ วาเลนไทน์ คือมีนาจำได้ว่ามีนาอยากได้อีกอันนึง แล้วก็ส่งมาให้ลุงดูแล้วลุงบอกว่าอันนี้น่ารัก ใช่มีนาก็เลยซื้อมาให้มันกัน อันนี้ อันนี้คือ เอ่อ วันเกิดเราใช่ไหม member Chanel อะไรเงี้ย เออเขาก็ส่งมาว่าแบบเราสามารถไปเอา tester น้ำหอมที่ Chanel ได้นะ เนื่องในวันเกิด อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำหอม tester นะ Coco Chanel นะ ก็เป็นรุ่นคลาสสิกเลยนะ ถ้าถามมีนาว่าชอบไหมมีนารู้สึกว่ามีนาไม่ค่อยชอบกลิ่นนี้ค่ะพูดตรงๆกลิ่นมันดูแก่อะกลิ่นนะ อันนี้ อันนี้มีนาซื้อให้ตัวเองนะคะ ก็คือวันนั้นน่ะก่อนวันเกิดมีนามีนาไปถ่ายงานนิดหน่อยนะคะ แถวสยามนะ นั่นแหละ แล้วมีนาก็เลยแวะไปที่ ader error แล้วก็เห็นว่า เออ มันลดราคาอยู่ ก็เลยเข้าไปดูดูก็อุ๊ย แต่ประเทศเกาหลีมันจะเปิดแล้วอะก็คือต่อไปนี้มีนาก็จะแบบรอบินไปเกาหลีทีเดียวดีกว่า นี่มีนาซื้ออันนี้มานะคะ เป็นหมวกไหมพรม Ader นะมีนาจำไม่ได้นะ น่าจะลดเหลือประมาณ สองพัน บาทนิดๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นทรง Fisherman Beanie นะทำมาจากขนสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน นั่นแหละ ก็มีนาชอบมาก ส่วนอันนี้ นี่แหละครับ ก็จะเป็นสเวตเตอร์นะคะ ader error สีฟ้านะ คือมีนาไม่มีสเวตเตอร์สีฟ้าเลย หรือไม่ค่อยมีเสื้อที่มันเป็นแบบสีเงี้ย ราคารู้สึกว่าแบบพันกว่าบาท แต่ลดลงมาเหลือ สี่พัน กว่าๆ คือถ้าทุกคนเป็นแฟนพันธุ์แท้มีนานะคะ แบรนด์เกาหลีที่มีนาชอบที่สุดนะคะ คือ ader error นะ ง่ายแค่นี้แหละ อันนี้ก็คือซื้อเองหมดเลยเหลือแต่ของแบรนด์เนมแล้ว อ๋ออันเล็กกันก่อนละกันนะ อันนี้มีนาซื้อเองนะ louis vuitton ก็คือมีนาเนี่ยกำลังหากระเป๋าตังค์อันใหม่นะ มีนาก็ใช้ Fenech สีดำอันนั้นอะมาสักพักหนึ่งแล้ว เอออยากได้กระเป๋าแบบอยากได้ตอนนั้นอะเข้าไปดูเว็บหลุยเล่นๆแล้วก็แบบ น้องคนนี้น่ารักเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูจะเป็นสีน้ำเงินตอนแรกมีนาเล็งใบนั้นไว้ พอเข้าไปดูที่ช็อปจริงๆ คือด้วยความที่ว่ามันเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมทุกคน คือมีนาก็ต้องคิดดีๆนะว่าแบบเฮ้ยถ้าซื้อสีน้ำเงินไปแล้วอะอนาคตเราจะเบื่อไหม เพราะมีนาเป็นคนที่แบบซื้อแล้วมีนาก็ใช้นานอยู่แบบ สามสี่ ปีว่าว่าไป ก็เลยเลือกสีที่เรียบที่สุดแล้วก็น่าใช้แบบทุกอย่างแล้วก็แบบดูจากทรงแล้วมีนาคงไม่เบื่อโอเคไม่พูดเยอะเดี๋ยวแกไปพูดไปนะนี่นี่มีบิลอยู่ด้วย ซื้อเองก็ตื่นเต้นเองนะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อแบรนด์เนมนานมาก <laughs> ลืมไปว่ามันต้องเปิดให้ดูอีกที นี่นะคะทุกคน ชาดา อ้าวกลับด้าน นี่นะคะทุกคน กระเป๋าตังค์ใบใหม่ของมีนา จริงๆมันก็คือ card holder นั่นแหละ หรือว่า mini wallet นะคะ มีนาไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะนั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ใส่การ์ดอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันน่ารักมาก มันเป็นแบบใบแบบพอดีมือ แล้วก็บางๆ ดูดิ บางๆ เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย มีนารู้สึกว่ามันให้อารมณ์คล้าย Fenix อะซึ่งก็เลยแบบเออชอบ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  อันนี้นะคะมีนาเลือกเป็นหนังมานะ ราคาก็จะแพงกว่ารุ่นอื่นนะคะทุกคน เพราะว่าปกติแล้วหลุยจะใช้ canvas นะ แบบเผื่อคนไม่รู้นะ ก็มีนามองในอนาคตนะคะ คือถ้า canvas อะถ้าใช้บ่อยๆอะไรเงี้ยมันมีสิทธิ์แตกนะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ เป็นปกติเลยนะของกระเป๋าอะไรแบบนี้นะ ส่วนราคาน้องนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ ก็นะคะเผื่อใครสนใจนะคะ ไซส์น้องประมาณนี้นะ เดี๋ยวเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด ให้ดู นี่ก็จะประมาณนี้ เป็นกระเป๋าตังค์แบรนด์เนมแรกนะที่มีนาซื้อเองนะ สุดยอดอันสุดท้าย อันนี้มีคนซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ก็ขอบคุณนะเป็น จริงๆมีนาก็แอบแกะเปิดดูแล้วแหละเออแต่แบบบอกเลยว่ารุ่นเนี้ย อันเนี้ยพี่จีซูป้ายาล้วนๆและนี่นะคะ คือของที่มีนาซื้อมา ล้อเล่นนะเขาให้มา นี่นะคะทุกคน อันนี้มีนาแกะดูแล้วแหละ ทุกคน น่ารักไหม ทุกคนอันนี้คือมีนาไม่มีความรู้ <laughs> คือไม่รู้ว่าชื่อกระเป๋าหรือว่ามันคืออะไรนั่นแหละเดี๋ยวมีนาขึ้นเทคไว้ให้ อันนี้มีนาได้มาเป็นไซส์เล็กนะคะทุกคนเพราะว่ามีนาอยากได้ไซส์เล็กนะ ตอนแรกอะลังเลว่าระหว่างไซส์ medium กับไซส์เล็กอะอันไหนดีกว่า ใช่ แต่มีนารู้สึกว่าพอไปลองที่ช็อปแล้วอะไซส์ medium มันใส่ของได้เยอะก็จริง แต่ว่าพอมันอยู่บนตัวเราอะมันใหญ่ มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่เนี้ยน่ารักมาก คือแบบน้องกำลังน่ารักเลยอะแต่ว่าใส่ของได้น้อยจุง แต่มันก็ถือว่าเป็นการที่แบบว่าไม่ต้องพกเยอะ ถ้าถามว่าใส่ iPhone ได้ไหม เดี๋ยวมีนาใส่ให้ดู ใส่ไม่ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวลองใส่ สมมติว่านี่คือกระเป๋าตังค์เรานะ อ่ะลิปสติกสอง ได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อยแบบจริงจัง เออ ไม่ได้เยอะ แต่มีนาก็พูดตรงๆนะว่ามีนาเป็นคนที่ไม่ชอบใส่กระเป๋า เอ้ย ใส่โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า ใช่ มีนาชอบใส่ไว้ในในกระเป๋ากางเกงมากกว่า เฮ้ย มันคือแบบว่ามีนาไม่ได้กระเป๋าแบรนด์เนมแบบนานมาก นั่นแหละต้องน่ารักมากเลยอะก็เป็นไงกันบ้างคะทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมมีนาไม่รู้ทุกคนชอบไหมนะ แต่ว่ามีนาชอบมากเลยนะ มีนาชอบเวลาที่เราได้ของมาใหม่หรือว่าเราไปซื้อของมาอย่างเงี้ย คือปีที่แล้วมีนาทำงานหนักมากนะ แบบปีนี้มันรู้สึกว่าแบบมันเป็นปีที่ดีมากแบบมากๆ ได้เค้กสองก้อน แล้วก็ได้ของขวัญจากเพื่อนๆจากอะไรอย่างเงี้ยแบบดีมากเลยอ่ะ มันแบบว่าเหมือนได้รางวัลอ่ะ แบบรองปลอบใจอายุยี่สิบสี่แล้วนะ นั่นแหละ แต่ถ้านับเป็น อายุเกาหลีมีนาก็ยี่สิบห้าก็ก็แก่นะ ก็เป็นจเพศก็น่ารักค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนทุกคนอย่าลืมกดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะคะ ก็วันเกิดปีนี้นะคะมีนาก็อยากอวยพรให้ทุกคนนะคะ ให้กับ follower มีนาที่น่ารักทั้งหลาย ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอแต่สิ่งดีๆนะนั่นแหละแต่ว่ามีนาอยากให้ทุกคนแบบว่า happy นะคะ แล้วก็แข็งแรง ประเทศเกาหลีก็ใกล้เปิดแล้วนะคะ ไปเที่ยวกันได้นะคะทุกคน เที่ยวกันเยอะๆนะ เพราะบ้านมีนาทำทัวร์เอง ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะโฮยี่
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your